มากันอีกแล้วกับร้านปิ้งย่างเกาหลี Myeongryun jinsa galbi ที่ซีคอนบางแค แค่เดินเข้ามาก็เจอกล่องสุ่มกันให้จุ่มแบบชุ่มฉ่ำหัวใจ ร้านนี้บุฟเฟ่ปิ้งย่าง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม และยังมีชุด Monday to Friday Lunch หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับ เลือกเอาที่ชอบเลือกเอาที่ถูกใจ วันนี้มาถ่ายกันชัดๆกับบรรยากาศภายในร้านน่านั่งเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม นั่งทานได้ สอง ชั่วโมงแบบเต็มอิ่ม เมนูเนื้อ เมนูซุป และเครื่องดื่มบางอย่าง ต้องสั่งเพิ่มนะครับ วันนี้เลือกที่นั่งแบบมองเห็นบาร์อาหารง่ายสำหรับการที่เราจะเดินไปตัก ที่บาร์อาหารนั้นก็มีของให้เลือกกินเลือกตักได้หลายอย่างนะครับ ทั้งอาหารเกาหลีอาหารทานเล่น จัดสรรจัดวางเป็นระเบียบสะอาดดูน่าทานเลยทีเดียวครับ วันนี้พยายามตักอาหารหลายอย่างไปกินนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าอาหารที่ตักไปนั้น อร่อยแบบถูกปากผมจริงๆครับ อันนี้พูดแบบไม่อวยกันเลยนะครับ เห็นทุกอย่างมันน่ากินขนาดนี้แล้วมีเหลือจะอดใจไหว งั้นตักมันไปทุกอย่างเลยก็แล้วกัน เดินมาอีกฝั่งเป็นบาร์เครื่องเคียงและน้ำจิ้ม รวมไปถึงขนมหวานด้วยครับ และที่นี่ก็มีน้ำแข็งใสถั่วแดงบอกเลยว่าอร่อยจริงอร่อยจังครับ กินปิดท้ายบอกเลยว่าฟินเวอร์ ที่นี่มีผักเครื่องเคียงให้ตักกันแบบจุใจ เลือกตักกันได้เต็มอิ่มแบบไม่มีกั๊กไม่ต้องสั่ง แต่ก็ตักแต่พอทานนะครับ สายกินแต่แอบรักสุขภาพแบบเราขาดไม่ได้เลยครับ ที่จะตักผักกลับไปกินเป็นเครื่องเคียงที่โต๊ะ กิมจิที่นี่บอกเลยว่าอร่อยนะครับ ได้บรรยากาศเหมือนอยู่เกาหลีแบบจริงๆ น้ำจิ้มที่นี่ก็มีหลายแบบนะครับและที่สำคัญมีน้ำจิ้มแจ่วด้วย น้ำจิ้มที่นี่รสชาติดีอร่อยครับ ทานกับปิ้งย่าง บอกเลยว่าเจริญอาหารเป็นอย่างมากครับ ทางด้านเนื้อสัตว์อยู่ในตู้แช่ วางกันเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูสะอาด ดูน่าทาน มีแพ็ค มีซีลพลาสติกมาอย่างดี หมูหมัก หมูสเต็ก สันคอสามชั้น เนื้อไก่มีให้เลือกตักกันอย่างจุใจ เครื่องดื่มแบบ refill ชอบอันไหนก็กดอันนั้นเติมได้ตลอด ส่วนเครื่องดื่มบางอย่างก็มีในตู้แช่นะครับ อันนี้ต้องสั่งเพิ่มครับ หากเราอยากเรียกพนักงานกดปุ่มนี้ได้เลย ที่นี่ยังเป็นที่เก็บช้อนและตะเกียบอีกด้วยครับ กลับมาที่โต๊ะเตาปิ้งย่างของเราก็พร้อมที่จะเอาเนื้อลงไปย่างแล้วครับ ที่นี่เป็นเตาปิ้งย่างแบบเตาถ่านนะครับ มีเครื่องดูดควันทำให้ไม่มีควันในการรับประทานอาหารไม่เสียอรรถรสครับการปิ้งย่างด้วยเตาถ่านนั้นจะได้รสชาติและกลิ่นหอมทำให้เจริญอาหารมากขึ้นไปอีกครับ ให้ดูบรรยากาศที่โต๊ะก่อนนะครับ สำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ตอนกลางคืน คงจะเรียกน้ำย่อย เรียกน้ำลาย กันไม่น้อยเลยทีเดียว เนื้อหมูชิ้นอย่างใหญ่ หนาหนาเบิ่มเบิ่มร้านนี้ให้กันมาแบบไม่มีกักนำมาวางบนตะแกรงปิ้งย่าง มีผักมีเครื่องเคียงก็เอามาปิ้งย่างไปพร้อมกันเลยครับ พื้นที่ยังเหลือก็ตักมาก็ใส่เข้ามาสามชั้นใส่กันมาแบบเต็มๆแบบจุใจ ยังไม่พอเพียงเท่านี้ ไก่หมักหมีก็ตักมา ก็ใส่ลงมา ให้ชมบรรยากาศตอนปิ้งย่างกันนะครับแหมบอกเลยว่าน่ากิน ถ่ายไปก็หิวไปชักเริ่มจะทนไม่ไหวซะแล้ว แต่ก็ต้องอดทนเอาไว้ก่อน ถ่ายบรรยากาศความน่ากินมาให้ทุกคนได้ชมกัน ฉันจะกินจนพวกเธอหิวนี่ไม่เกินจริงนะครับ ถ้าใครว่างก็แวะมา ใครอยู่ใกล้ก็แวะมาครับ ร้านนี้แนะนำเลยทีเดียว สำหรับร้านนี้สำหรับผมเองนั้น ถือว่าเป็นร้านปิ้งย่างหนึ่งในดวงใจของผมร้านหนึ่งเลยทีเดียวครับ เนื้อหมูนุ่มๆ น่าทานกันไหมล่ะครับ นี่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ หากอยากได้รสชาติอยากได้บรรยากาศต้องมาลองชิมกันเองครับ ร้านอยู่ที่ชั้นหนึ่งซีคอนบางแคครับ อาหารอร่อย บรรยากาศดี ได้ feel เหมือนอยู่เกาหลี และยิ่งได้มากินกับคนที่รู้ใจด้วย บอกเลยว่าฟินเวอร์ เอ้า ดูกันซะ หมูนุ่มๆ ปิ้งย่างบนเตาร้อนๆ มันชวนให้ท้องหิวอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ปิ้งย่างแบบนี้ถ้าได้จิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดบอกเลยว่าอร่อยและมีความสุขมาก น้ำจิ้มแจ่วของที่นี่บอกเลยว่าอร่อยครับ และยังมีเกลือกับพริกไทยให้ตักได้ด้วยครับ กินแกล้มกับผักบอกเลยว่าอร่อย แล้วเราจะกินกันหมดไหม เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ